เช้านี้พอตื่นมาแม่ก็หายไปเลย แม่ไปทำงานที่เบียร์ แม่ไปทำงานที่เบียร์ เร็วมาก แล้วพ่อก็กลับมาแล้ว จากไป เกาหลีประมาณ 5 วัน แป๊บนึงนะท่านผู้ชม นี่ พ่อกลับมายัง อยู่หน้าบ้านแล้วเหรอ โอเค พ่อผมอยู่หน้าบ้าน <laughs> ใช่ พ่อผมอยู่หน้าบ้าน แม่ไปทำงานที่เบียร์ อู้ พ่อกลับมาแล้ว พ่อกลับมาแล้ว เฮ้ย แม่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยมาโทรหาพ่อก่อน บอกว่าจะไปทำงานที่เบียร์ สอง จากนั้นก็พ่อผมก็ให้ สาม แล้วลูกก็โทรมาอีก สี่ ลูกก็โทรมาว่าแม่เนี่ย เมาเบียร์ เมาเบียร์ ห้า ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ ว่ารอจนถึงตอนเย็นแล้วกัน
ตอนเย็น
โอ้ย โอ้ย หนู ทำไมไม่ทำงานบ้านล่ะ เอ้า ทำไมไม่ทำงานบ้าน สองคนเนี่ย ไม่ดีเลย ไปทำงานบ้านเหรอ น่า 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 ทำไมไม่มีใครทำงานบ้าน เพราะว่าสงสัยแต่เรื่องเบียร์อย่างเดียว โอ้